ส่วนหนูว่าเขาเคลียร์กันได้ด้วยดีแล้วเพราะมันไม่มีอะไรแล้ว
เออ
ในมุมมองของตอนที่มันตกข่าวไปแล้วว่ามุมมองของเราเองมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าภาพจำของคนคู่ของเราเขามองว่ามันน่าจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อะไรนะไม่เข้าใจ
เพราะแบบว่ามุมมองของเราเองมันเป็นข่าวไปแล้ว
พอเรื่องมันเกิดขึ้น
คู่เราคนก็จะมองว่ามันน่ารักมันดูไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่พอวันนี้
แล้วภาพจำมันเปลี่ยน
แล้วมันก็มีเรื่อง
ก็มีเรื่องเข้ามา
ก็แล้วแต่เขาจะคิดเลยหมายถึงว่า เราไม่สามารถเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็เป็นมุมมองที่เขามองมาแบบนั้นจริงๆอ่ะหนูก็ไม่รู้จะไปเปลี่ยนอะไรถ้าเขาสะดวกที่จะมองแบบนั้นมันก็ แล้วแต่เลยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมองว่าหนูเป็นแบบไหนก็ได้อะไรเงี้ยหนูก็ไม่อยากอธิบายอะไร
อืม จริงๆถามว่าเครียดไหม
ไม่เครียดเลย
เพราะในสิ่งที่เราโพสต์ดูเรา ปล่อยวางชิลแบบชิล
ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะใช่เพราะหนูเลือกเขามาเพราะว่ามันแมทที่สุดแล้วกับหนูอะไรเงี้ยถ้าหนูเข้าใจนะคนก็จะมาบอกว่าอุ้ยอยากให้หนูเจอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่กลับไปมองภาพหนูสิหนูดีไหมล่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ตอนนี้อาจจะดีแล้วไง
ถูกไหมล่ะคืออยากให้หนูเจอคนดีๆแล้วหนูดีที่เหมาะสมที่จะเจอคนดีๆไหมล่ะขออนุญาตนะคะแบบ
เออ อ่า อ่า
ทำตัว
อ่า
ทองมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยจะมาคาดหวังให้หนูเจอคนดีหนูคิดว่าอันเนี้ยมันที่สุดแล้วสำหรับหนูที่แบบมันไปด้วยกันได้อ่ะมัน
อ่า เออ
เขา support หนูจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ แต่มิกรู้สึกเลยว่าหลายคนที่เขาติดตามเราเขาอยากให้เราเจอสิ่งดีๆเหมือน support เรามาตลอด
ไม่อยากให้เรามาเจอเรื่องแบบ
ก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่อยากให้หนูเจอสิ่งดีๆก็ช่วยภาวนาให้หนูเป็นคนดีๆให้ได้เร็วๆหนูจะได้เจอเหมือนกันค่ะ
เออ
ไม่เหมือนสัมภาษณ์เราตัวเองเหมือนด่าเพื่อนอยู่
แล้วถามหนูว่า ถ้าอยากให้หนูเจอคนดีๆ
อ่ะ
ตรงนี้ไม่หายหรอ
ว่า ตรงนี้ไม่มีไม่ตรงนี้ไม่มีใครหายเพราะว่าไม่มีคนดี
ไว้ อ่ะจริงๆไม่มีเลย
ใช่ ถ้าพี่บอกว่าอุ้ยอยากให้พี่เจอคนดีเพื่อนรอบตัวไม่หายทีละคนเลยสิ
เออเออเออ
เราคุยกันยังไงบ้างกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ระยะเวลา
ไม่มันคุยกันมานานแล้วไงก็เลยไม่ได้คุยอะไรแล้วเราแค่เป็นห่วงเขาว่า ตั้งแต่ตอนแรกที่เขาเลือกเราเราบอกแล้วว่าถ้าคบเราอ่ะ โดนด่าอยู่แล้ว
เออ
คุณมีตัวเลือกนี่ทำไมไม่ไปคบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าคบคนนี้ ภาพคุณจะออกมาดีนะแต่เขาบอกว่าเขาเลือกแล้วถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ ปล่อยเป็นไปแล้วมันก็เป็นคำพูดที่เขาบอกมาแต่แรกว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเขาจะจัดการเองแล้วเขาก็ทำเขาก็จัดการเองอ่ะเขาได้ทำไงอ่ะ
อืม อืม เอาแต่อย่างพอเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเราคิดว่าเขารับมือไหวไหมเพราะด้วยความที่เขาไม่ได้คนวงการบันเทิง
หนูคิดว่าเขารับมือได้ดี หมายถึงว่าพออยู่กันสองคนอะไรอย่างเงี้ย มันมีช่วงที่เขาเครียดไหม หนูไม่รู้ว่ามันเชิงเครียดไหมแต่เขาก็จะแค่แบบว่าถามหนูว่าหนูเครียดไหมหนูโอเคไหมที่มันออกมาเป็นแบบนี้กลัวคนมองหนูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกว่าหนูชิลมากเพราะว่าคนไม่เคยมองหนูดีอยู่แล้ว ถ้าย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ทำพี่หวีแรกๆหนูก็โดนด่าของหนูมาอย่างนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ได้ซีเรียสเขาก็เลยบอกโอเค
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่ะอย่างคำถามดาราอะไรที่ทำให้เราไว้ใจ ฉลามจัดว่าเออเขาจะฝ่าวิกฤตนี้ไปกับเรา
เขา เลือกหนูเป็นคนแรกเสมออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาง่ายๆแค่เหตุการณ์แผ่นดินไหวอะหนูไม่ได้มาหนูวิ่งออกมาหนูยังรู้สึกผิดเลยหนูไปห่วงกระเทยในบ้านยักษ์ก่อน
อ่า
หนูวิ่งมาแต่เขาเป็นคนแรกที่โทรหาหนูว่าหนูอยู่ไหน
อ่า
ใช่ว่าแบบหนูอยู่ไหนทั้งๆที่เขาว่าอยู่ในห้างแล้ววิ่งหลบตรงโคมไฟอยู่ใช่
เขาอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ ซื้อชุดไปงานนี้อยู่
ใช่ใช่เขาหลบโคมไฟอยู่แต่เขาบอกว่าให้หนูออกจากบ้าน
กูเจอไง
หนูก็เลยบอกว่าเขาว่าต้องออกจากห้างก่อนไม่ใช่บอกให้หนูออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืม
หนูก็เลยว่าเออเขาก็นั่นแหละหนูก็ หลายๆอย่างมันทำให้หนูชัวร์ อันนี้รอบนี้สำหรับชัวร์นะ
อ่า
หลายๆอย่างมันทำให้หนูชัวร์ว่า
เออ
เขาก็เลือกหนูมาตลอดจริงๆเลย
เออ
คิดว่าเรื่องนี้มันมีกระทบกับชื่อเสียงของเรามาที่มัน
ไม่มี หนูไม่เคยมีด้านดีแล้ว
ไม่
เราดูปล่อยมากเลยตอนนี้
เอา
มันก็คือเรื่องจริง
อืม
คือพี่ถ้าหนูออกมาภาพหนูดีหรืออะไรอ่ะทุกวันนี้หนูยังโพสต์คำว่า e หรืออะไรอยู่เลยใน Facebook เงี้ย
อ่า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  แสดงว่าสิ่งที่เราโพสต์กับสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราเป็นมันคือเรื่องเดียวกัน
คือมีอะไร
มันคือเรื่องเดียวกัน
มันคือเรื่องเดียวกัน
เออณวันนี้คิดว่าเรื่องมันจบหรือยัง
หนูว่าจบแล้วนะก็ไม่เห็นมีอะไร
อืม
คือเขาก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรหนูเขาก็บอกว่าเขาขอจัดการเอง มันก็มีแบบถามบ้างว่าทำแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกว่าแล้วแต่เลยเพราะมันไม่ได้ ก็แอบเห็นแก่ตัวนิดนึงแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับหนูจริงๆ
เออ
แต่ก็เห็นมีเตรียมเงินไว้ให้เขาด้วยใช่ไหม
เงินอะไรคะ
มันเตรียมเงินให้เขาใช้ให้เขาชดใช้อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงไปชดใช้ฝั่ง
ไม่มีเตรียมค่ะไม่จะตัง
จากการเรื่องเขาเรียบร้อยหรือยัง
อ๋อไม่เกี่ยวเลย
ไม่มีเลย
ไม่ เอาอะไรตังหนูล่ะ
ในมุมของเขาจัดการหมดแล้วหรือยังเรื่อง
คิดว่าหมดแล้วกำลังจะหมดหรือยังไงก็ไม่รู้เพราะไม่เห็นมันมีอะไรอ่ะ คือตัวหนูก็ไม่ได้รับรู้ไม่ได้คุยไม่ได้
ไม่ได้ถาม
เราให้คำปรึกษาเขายังไงบ้างอ่ะในแง่ของถ้ามันไปต้อง
ติดต่อ
เกิดเรื่องการฟ้องร้องอย่างเงี้ย
คุณพี่ไม่สลับกันสลับคนนี้หรอเขามายืนเก่งๆ
ฮะ เฮ้ยไม่
ไม่คนนี้เขาเก่งยิ่งกว่าอยู่
เรา พูดตอนเนี้ยที่เรายืนตรงเนี้ยเราก็อยากฟังเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ๋อตั้งใจเลย
เอา
เราก็อยากฟังเหมือนกัน
เออ
เออ
ดีดี
เราต่อ
ฟังตั้งแต่วันนั้นไม่ใช่เหรอ
เอาคุยเรื่องนี้กันในกองเหรอ
อ้าวก็มันดังตอนนั้น
นิดนึงแล้วก็ฟังก็นิดนึง
อะไรนะพี่ถามว่าอะไรนะ
จริงๆเราเตรียมช่วยเหลือเขาทางกฎหมายไงเพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นเด็กแล้วอาจจะไม่ได้รู้ว่ากฎหมายมันจะต้องทำยังไง
มีเขาถามมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วหนูบอกว่าเรื่องมันจะจบนะแค่คุยกันเขาบอกเขาคุยกันแล้วอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าตกลงกันให้ได้ว่ามันจะจบลงยังไงก็แค่คุยอ่ะเข้าใจไหมพี่คนเราอ่ะ โกรธกันไม่เข้าใจกัน ก็แค่คุยกันให้มันจบ
แต่สำหรับมิกไม่ค่อยปะทะไม่ค่อยออกมาปะทะกับเขาหมายถึงนั้น
ก็มันไม่ใช่เรื่องกับหนูโดยตรงพี่
เออ
สำหรับคนอื่นมองอาจว่ามันจะโดยตรงแต่ตัวฝั่งพี่เขาก็ไม่ได้มาปะทะอะไรกับหนู
แต่เขาบอก
อ๋อ
โดยตรงอยู่แล้วเพราะว่า เขาก็โตอ่ะเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับหนูอยู่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าแล้วหนูจะกระโดดเอาตัวไปใส่ตรงนั้นทำไมเพราะมันไม่ใช่เรื่องของหนู
อ่าอืม
พอมันกลายเป็นข่าวขึ้นมาเรามองว่ามันเป็นการทำลายผู้หญิงว่า discredit เราไหมเพราะว่า
ไม่ ก็พูดย้อนกลับไปอีกตอนแล้วว่าหนู
อ่า
มีชื่อเสียงด้านดีจริงหรอ
อ่า
ในฐานะที่ปุถุชนทั่วไปมองมา
อ่า
ที่ถ้ามองกลับมาหนูเอาเล่ากันตามตัวว่าคนเพิ่งมองว่าหนูเป็นคนดีประสบความสำเร็จก็ตอนที่หนูทำเพลง
อ่า
ถ้ายังย้อนกลับไปตอนที่ช่วงหนูเป็นอินฟูล่ะ
อ่า แล้วอย่างวันนี้เราประสบเป็นเพลงคนรู้จักแมสมากขึ้นอ่ะมันการใช้ชีวิตมันยากไหมว่าหลายคนรู้สึกว่าอยากเอาพี่มิกเป็นตัวอย่าง
โอ้อย่าเป็นเลยค่ะเป็นก็เป็นให้ดีกว่าหนูเลย
แล้วอย่างนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราได้แบ่งแยกกันชัดเจนไหมคะหรือว่าใช้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นคนให้หมายที่นี้คือ เขาจะมีเงินนักกีฬาที่เขาทำอาชีพเขาอ่ะอันนั้นเงินเขาเลย
ว่ายน้ำ
แต่ถ้าเป็นเงินรับงาน
บริษัทเรารับ
อยู่แล้ว
เออ
ใช่
เราซีเรียสไหมหลายคนบอกว่าเราเลี้ยงเขา
ไม่ซีเรียสนะ ก็ให้เงินเดือนให้เงินเดือนเดือนละ50,000แต่ต้องหาให้ได้มากกว่า50,000ถึงจะได้เงินเดือน 50,000
อ๋อ อ๋อ มีเรื่องพอคุยในกองมีปรึกษาพี่จ้าไหมเรื่องความรัก พี่จ้าเขาเป็นกูรูทางด้านนี้
กูรู้ความรัก
อันนี้เขาโยนเองนะคะฉันไม่พูดอะไรเลย
อ่ะก็ถึงพี่จ้าแล้วไงของมิกจบแล้วของพี่จ้าไง
พี่จ้าเป็นไงบ้างคะ
ของพี่จ๊ะ เรื่องอะไรคะ
คำปรึกษา
ทำไมเราดู
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
มีอะไรจะสารภาพก่อนไหม
ไม่มีเลยค่ะจะไม่มีอะไรสัมภาษณ์เลยคือยืนฟัง เรื่องเขาอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็คิดวิเคราะห์ว่า
อ๋อ อ๋อ
เรื่องเงินเงินทองทองอะไรเงี้ยเราก็ฟังไป
มีแนะนำน้องไหมที่วันนั้นที่ปรึกษากันในกอง
ทุกวันนี้คือผู้ชายอ่ะให้เงินมาเก็บอันนี้ทำถูกไหม
ถูกแล้วคือเราเก็บ
แล้วก็ค่อยให้เขา
ใช่ถ้าถูกกว่านั้นคือไม่ต้องให้เลย
จริงๆอยากจะไม่ให้มากแต่ผู้จัดการแอบให้
อ่า
เพราะว่าผู้จัดการก็ใช้ผู้จัดการร่วมแข่งเขา
อ่
อ๋อมีการ
หลังๆผู้ชายบอกว่า
า
ไม่มีเงินแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงข้าวทีมงาน
อ่า
หลังๆอีพวกนั้นก็โอนเข้าตัวเองแล้วค่อยโอนให้ผู้ชายนะคะ
อ๋อ
ผู้จัดการหนูเป็นอย่างนี้บอกว่าสงสารเขาบ้าง
เออเอ้าแสดงว่าเขาซื้อใจกันทั้งวงซื้อใจทั้ง
แต่พี่ตั้ม
เขาซื้อใจหมด
พี่ตั้มคือโสดเหรอคะตอนนี้
สอนเรื่องความรักมาเวลาปรึกษาแล้วบีบมือแบบเธออย่าคิดมาก
เขาก็มีเด็กๆมาชอบเยอ
ไม่
อ้าวจริงเหรออ้าว
ะ จะพูดไปก่อนให้มันเบาๆ
หมดคิวแล้วยืนเฉยๆยืน
โอเคเดี๋ยวยืนเฉยๆบ้าง ยืนเพื่อนเฉยๆ
ร้อนฝนก็จะตกแล้วเนี่ยไม่มีตอนนี้ก็โสดโสดค่ะ
มันไม่มีเข้ามาหาเราเหรอพี่ตั้มมัน ไม่น่าจะมี
ศึกษาดูใจอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างนิดหน่อยคุยอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนคุย
ค่ะ
เยอะไหมคะ
เพิ่งรู้ อันนี้ react จากทางบ้าน
<laughs> ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะอะไรค่ะไม่โอ๊ยเราทำงานทุกวันน่ะ
ทำไมถึงรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะแบบให้แบบ
จริงๆเราพร้อมเราพร้อมเราดูไม่พร้อมหรอ
แต่
โอเพ่นเหรอโอเพ่นเหรอ
เราพร้อมมากแต่บางทีแบบว่าคนคุยอ่ะเขาเห็นเราทำงานเยอะแล้วเราไม่มีเวลาเจอใครเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบพอมันไม่ได้เจอกันอ่ะเข้าใจป่ะความสัมพันธ์มันก็แค่คุยอ่ะแล้วเราเป็นคนคุยที่แบบเราไม่เปิดโอกาสให้ใครคุยอ่ะเราคุยอยู่คนเดียวอ่ะ
อ่า ไม่มีสัญญาณตอบรับเหรอ
ใช่เขาก็ฟังอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราคุยอยู่นั่นเองอะไรเงี้ยคนมันก็แบบเบื่อที่จะฟังก็หายกันไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ว่าเราแบบมาตรฐานที่มันสูงหรือเปล่าหรือว่าหลักเกณฑ์
หรอ
ดูเป็นคนมีมาตรฐานนี่
คำถามดารามาก
นะ
ไม่มี ไม่ได้มีเลยแค่แบบว่าอาจจะเป็นคนทำงานเยอะแล้วไม่ได้เจอใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วเรื่องอายุไม่
ทุกวันนี้รอ say yes อย่างเดียวเลยนะ
ใช่
รอตอบตกลงอย่างเดียว
อะใครเข้ามาก็เตรียมแยกกันเดียวเลย
ไม่แล้วเรื่องอายุไม่มีผลไหมเรื่องอายุไม่มีผลไหม
ไม่ใช่ เยส
อะไรนะ
อายุมากหรืออายุน้อย
อุ้ยแรงมาก
คำถามแรงนะคะอันเนี้ย
แรงนะคะ
หมายถึงว่าปกติเราชอบคนที่แบบว่าโตกว่าเรา
ที่เข้ามา
อ่า
หรือเราตอนนี้เราชอบเด็ก
ไม่เราชอบหมด <laughs> ตอนนี้เราชอบหมด
อ่า
<laughs> เราไม่ได้ดูเรื่องอายุละ
อ่
แล้ว
คนที่เข้า
า
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาคือเด็กกว่าไหมคะ
มาต้องถามพี่คริสไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะมีเด็กเด็กฝ่าบ้างอะไรอย่างงี้
แล้วรู้สึกว่าสนใจพิเศษไหมคะเด็กๆมันแบบดูกรอบอะไรอย่างนี้
หมูกรอบ
ก็ที่อะไร ฟิล
จริงปะเนี่ย
อ่า
ถามไม่ได้ตอบ
แล้ว
เห็นไหมล่ะ
แล้วจริงไหม
อายุน้อย
อ่า
อายุน้อยสุดเท่าไหร่
แล้วสเปค
มีสารภาพอะไรไหมถามจริงๆเนี่ย
ไม่มี
หน้าเราดูไปแล้วนะ
มันร้อนไงเหงื่อมันเยอะ
สเปคตอนนี้อยากได้แบบไหนอยากได้แบบไหน
สเปคตอนนี้เหรอคะจริงๆแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วแบบว่าทำให้แบบสบายใจกันอะคุยแล้วสบายใจไม่ต้องทะเลาะกันอะจบละ
คุณจ้าเขาถามเรื่องนึงเรื่องแผ่นดินไหวด้วยความที่เราทำ
ค่ะ
ทำบ้านธุรกิจเกี่ยวกับบ้านอย่างเงี้ย
มันมีผลกระทบเยอะไหมอะอสังหาของเราอะ
จริงๆแล้วตอนแผ่นดินไหวนี่อย่างแรกเลยนะคะตอนนั้นอยู่ที่ชั้น24ไปเล่นงานหาดใหญ่หรืออยู่ชั้น24แล้วก็มีคนโทรมาเยอะมากเลยเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยหาดใหญ่เราอยู่ชั้น24นะแต่เราไม่รู้สึกนะตอนนั้นนะคะ สักพักหนึ่งเพื่อนก็บอกว่าโอเคแผ่นดินไหวไม่รู้สึกไม่เป็นไรดีแล้วปลอดภัยนะแต่ตอนนี้น้ำทะเลที่หาดใหญ่กำลังลด
สึนามิ
เราก็เลยตกใจโอ้โหรอดจากแผ่นดินไหวเราจะโดนอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบพอดูข่าว มีคนที่หนักกว่าเราอะไรเงี้ยเราก็แสดงความเสียใจกับคนที่สูญเสียนะคะแล้วก็ทางจ้าสร้างบ้านอะไรเงี้ยเราไลน์ตั้งแต่วันนั้นเลยถามลูกน้องเราว่ามีไซต์งานไหนที่มีผลกระทบไหมอะไรเงี้ยอย่างแรกเราให้ลูกน้องเราอยู่ทำงานก่อนแล้วอยู่ทำงานไปประมาณ 2-3 วันนะคะแล้วก็แบบว่าพอมันดูสงบอะไรเงี้ยเราก็ให้ทุกคนเข้าทำงานไม่ได้มีผลกระทบค่ะด้วยความที่ของเราเต็มที่ก็3ชั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีผลกระทบ
อย่างลูกค้าล่ะคะเพิ่มน้อยจากเหตุการณ์นี้มันลดเพิ่มยังไงบ้างไหมคะ
อุ้ยของจ้าโชคดีนะคะคือลูกค้าอาจจะแบบไว้ใจที่จ้าไม่ทิ้งด้วยมั้งจ้าว่าไม่ทิ้งไม่หนีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีผลกระทบเรื่องลูกค้าน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ในแง่กระบวนการการก่อสร้างมันจะต้องเพิ่มมาตรการตรงไหนเพื่อป้องกันแผ่นดินไหวที่มันอาจจะมีอยู่แล้ว
จริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าการก่อสร้างเนี่ยระบบการก่อสร้างอ่ะการลงเสาเข็มเนี่ยจะเป็นทางสำนักงานเขตที่เป็นกำหนดอยู่แล้วว่าเขตตรงนั้นเนี่ยจะต้องลงเสาเข็มกี่เมตรอะไรยังไงนะคะด้วยที่แบบว่าเวลาวิศวะออกแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เราโดยตรงสักทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มั่นใจได้ว่าจะสร้างบ้านอย่าง
ใช่ค่ะคงจะไม่มีผลกระทบเพราะด้วยความที่ไม่ค่อยได้สร้างในกรุงเทพไหมคะอะไรอย่างเงี้ยน้อยอ่ะ
ไม่เขาสร้างดีเขาสร้างแข็งแรง
คือแบบว่า โอ้ยไม่อย่าเพิ่งพูด
ไม่งั้นปิงลี่ ไม่งั้นบ้านปิงลี่แข็งแรงเลยอ่ะ
เขาอยู่เพชรบูรณ์
ไหวเหมือนกันไหวเหมือนกัน
บ้านตัวเองอยู่ราชบุรี อะไรเงี้ยคือ
พอเรื่องแผ่นดินไหวมันเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะมองว่าไกลตัวสำหรับคนไทยแต่พอตอนนี้มันกลายเป็นมันใกล้ตัวมากจริงๆแล้ว
โอ้ตอนนี้จ้าว่ามันใกล้ตัวมากเลยนะแล้วตอนนี้จ้าว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะคือด้วยความที่อย่างเมื่อวานก่อนอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็มีแบบข่าวอพยพคนลงมาจากตึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แค่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็อยากจะฝากทุกคนว่าให้ดูแลตัวเองแล้วก็ให้มีสติไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่มีสติมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วมีลูกค้า request มาบ้างหรือยังครับว่าเฮ้ย ต่อไปต้องทำเผื่อแผ่นดินไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีเลยค่ะด้วยความที่อยากจะบอกแล้วแหละว่าของจ้ามันเต็มที่ก็แบบแค่3 ชั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีตึกสูงๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยของเราแค่เป็น scope งานของการสร้างบ้านยังไม่ได้มีแบบโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อนาคตจะมี plan จ้างแบบมากกว่า3ชั้นไหมคะ
ตอนนี้ก็มีที่เป็นแบบว่ามีแบบอพาร์ตเมนต์เป็นหอพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แค่แบบ7ชั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไหมคะก็เลยยังไม่ได้มีผลกระทบ
เออ อ๋อ เอออย่างลูกค้าในกรุงเทพมีไหม
ครับ
มีค่ะ
อ๋อ
มีแต่เขาแบบในกรุงเทพนี่2ชั้นอะไรแค่นั้นเองอะ
อ๋อ
อ่ะ
โอเคขอบคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ